เดี๋ยวฟังเองเลยแล้วกัน ผมไม่อยู่เลยอ่ะ คลิปนี้ยังไงผมก็ลง ถึงเขาจะด่าผมว่าท่อไม่แรงหรือกล่องไม่แรง ผมก็จะลงอ่ะ ฟังพี่เขาพูดเองเลย New Yaris เนี่ย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ แต่เป็นเกียร์ ซี วี ที หน่วงมาก ๆ เลย สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ Yaris หนึ่งจุดสอง นะฮะ ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit แต่ iFit ของเราเนี่ยจูนได้นะครับ ด้วยโน้ตบุ๊กนะฮะ ว่ารถคันนี้เราต้องเติมค่าขนาดไหนถึงจะ match กับรถนะฮะ เติมมากเติมน้อยในโหมด หนึ่ง โหมด สอง โหมด สาม นะฮะ แรงมากในโหมด สาม เนี่ยเราก็จะเติมเยอะหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ใน limit ที่ว่า smooth ดูดูดีขับดีนะครับครับ หนึ่งจุดสอง มาใส่ปลายท่อนะครับ สูตรออโต้ซิ่งพักกลางสูตรออโต้ซิ่ง หนึ่งจุดสอง และกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit ของเราที่จูนได้ เอ่อสำหรับรถเกียร์ ซี วี ที อ่ะ เดี๋ยวฟังเองเลยแล้วกัน ผมไม่อยู่เลยอ่ะ คลิปนี้ยังไงผมก็ลง ถึงเขาจะด่าผมว่าท่อไม่แรงหรือกล่องไม่แรง ผมก็จะลงอ่ะ ฟังพี่เขาพูดเองเลย ผมเดินไปไกลๆเลย ผมเดินไปไกลเนี่ยพี่เอาพี่ด่าได้เลย
<laughs> สวัสดีครับผม
ถ้าดีพี่ก็ชมไม่ถ้าไม่ดีพี่ก็ด่าได้เลย
ก็โอเคนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ทั้งท่อทั้งสูตรท่อแล้วก็ อ่ากล่องคันเร่งของพี่เขานะครับ ผมการันตีให้เลยนะครับ
พี่ด่าได้เลยถ้าไม่ดีพี่ด่าผมเลยพี่ไม่เป็นไรพี่
อัตราเร่ง ดีมากนะครับมาเร็วนะครับมาเร็วเพิ่มเพิ่มแรงม้า
ไม่ต้องกลัวด่าผมไปเลยพี่
ผมคิดว่ามัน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 โอเคเลยกับราคาที่ไม่แพงนะครับ ผมไว้ใจร้านนี้เลยครับ